สวัสดีครับ มาพบกับผู้กองแตงพามั่วเช่นเคยนะครับ
แบบนี้เหรอ
วันนี้ผู้กองแตงจะพาไปทำอะไรเอ่ยเอาขี่รถไปก่อนขี่รถไปก่อนเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก วันนี้มีตากล้องมือหนึ่งลูกสาวนั่นเองมาถ่ายรูปให้ มาถ่ายวิดีโอให้โอ้เก่งมากเลยลูกสาว ไปต่อกันเลยขี่รถไปต่อกันเลยเส้นทางก็จะประมาณนี้ฝนก็จะตก น้ำก็ขัง ขับดีๆนะทุกคน ไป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  อ่าเดี๋ยวเราก็จะถึงแล้วนะจ๊ะ
โอ้ย
เราถึงแล้วเราก็จะไป เก็บอาหารผักมาทำกับข้าวเลยนะจ๊ะ แต่แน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 ่ แน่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 
พอยัง เห็นนะ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ มาเก็บเลยครับ เก็บเลยครับ มามามาเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ไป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 เก็บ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 มะเขือมะเขือ ใครที่ยังไม่เคยเก็บมะเขือแบบนี้นะครับ มาเก็บกับผมได้นะครับ มะเขือลูกขาวๆอ่อนๆทางนี้เลยจ้า ว้าวลูกสวยๆเลยจ้า ไปต่อไปต่อเก็บต่อเก็บต่อเร็วๆได้สักถุงหนึ่งก็จะกลับบ้านแล้ว แล้วก็ไปเก็บกระเจี๊ยบกันต่อนะครับ กระเจี๊ยบ
โอเค
กระเจี๊ยบก็เราเก็บแต่ลูกอ่อนๆนะฮะ มันจะได้กินอร่อยนะครับผม ถ้าเก็บ ลูกแก่ๆเนี่ยโอ้โหกินไม่ได้นะครับเคี้ยวไม่ได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ ผมก็ไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เลยโอ้ยได้แล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งมีแต่ลูกแก่ๆเหมือนกันนะครับผม จะได้ลูกอ่อนๆมา สี่ห้าฝักนะครับผม ก็ โอเคครับ ไปต่อกันเลยครับ อ่าก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมก็จะเป็นทุ่งนา เป็นขั้นนาคลองน้ำข้างๆนะครับผม ก็มีปลูกข้าวดำนาอยู่นะครับผมเอาลูกสาวชี้ไปไหนลูกสาวลูกสาวลูกสาววิ่งไปแล้วลูกสาววิ่งไปไหนนะ ลูกสาววิ่งไปไหนนะ โอ้บรรยากาศดีฮะบรรยากาศดีเลยฮะไปแล้วไปแล้ววิ่งไปไหนเอาวิ่งไปเดินสะพานอ่าแล้วก็มาพบกับผู้กองแต่งเช่นเคยนะฮะเก็บผักบุ้งนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ทุ่งในทุ่งนานะครับ นี่ครับสวยงาม ดีมากนะครับผม อ่าครับแล้วก็มาซุ้ม ซุ้มสวรสนะครับ ก็จะเป็น โครงการฐานพันดีนะฮะ ของ มณฑลทหารบกที่สองห้านะครับผม ก็บรรยากาศดีมากเลยนะฮะ โอเคครับ ไปต่อกันเลย แล้วก็เนี่ยลูกสาวเล่นกล้องนะฮะลูกสาวเล่นกล้องโอ้โหมีโยกมีโยกมีโยก มีโยกมีโยกมีโยกพ่อปวดหัวไปแล้วพ่อปวดตาหมดแล้วพ่อดูคลิปมากแล้วก็พ่อมาดู คลิปลูกสาวทำเนี่ยพ่อ ปวดตาหมดแล้วครับ ไปไปเก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อได้โหระพาได้นางรักมานะฮะ นางรักก็จะไปกินกับส้มตำ กับขนมจีนนะฮะ แล้วก็ พริกนะฮะพริกพริกเม็ดเล็กนี้เผ็ดมากๆเลย เผ็ดมากๆเลยใคร อ่าไม่ยังไม่เคยกินลองไปกินนะฮะแล้วเราก็กลับบ้านมาถึงแล้วนะฮะ
ครับหลังจากเรามาเลี้ยงวัวนะครับผม
นี่ครับเราได้ผักมาเต็มเลยเราได้ผักมาเต็มเลย
เดี๋ยวเราดูครับเราได้อะไรบ้าง
เรามาดูกันว่า
ไหนลูกสาวเล่นด้วยนะครับผม
เรามีผักอะไรบ้างนะลูกสาวก็นั่งรอกินไอติมหวานเจี๊ยบ
นี่ครับ หน่อไม้ครับผม
ดูครับหนึ่งแรกก็ดอกไม้
ฟักครับผม
ต่อก็ฟักนะฮะ อ่าแล้วก็กะเพรา
กระเพราครับผม
กะเพราเสร็จอะไรต่อ
โหระพาครับผม
โหระพา แหม ได้เยอะจังเลย ต่อไปมาเอาอะไรอีกมีอะไรอีก
ผักบุ้งครับผม
ผักบุ้งโอ้ผักบุ้งผัดเผ็ด ผัดผักบุ้งวันนี้นะครับผม
นางรักกับกระเจี๊ยบครับผม
ว้าวนางรักนางรัก แล้วก็กะเพราเหลือๆนะครับผมกะเพราเศษๆใส่แล้วก็
ก็ เห็ดครับผม
เห็ดนะครับผมเห็ดนะครับกินได้อร่อยอร่อยมากอร่อยมากเห็น
เห็ดครับผมพอได้ ตำนะครับผม มะละกอครับ
ก็มาละก็หนึ่งลูก
เดี๋ยววันนี้เรามากินส้มตำ
ก็มะเขือนะครับที่เราเก็บเมื่อกี้นะฮะเต็มถุงเลยเราจะทำหน่อไม้กันนะครับ
มะเขือครับ เดี๋ยวเราจะมาตำ เดี๋ยวเราจะมาตำซุปมะเขือนะครับผมโอเคครับ
ไปซุปมะเขือกันนะครับผม
นี่หนึ่งครับของแข็งของแข็ง
หากพูดผิดก็ขออภัยนะครับผม
ก็ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมโดยมีลูกสาวลูกสาวก็ไปเก็บแล้วนะครับผมลูกสาวเก่งมากเลยตบมือให้หน่อยอ้าวไม่ได้ด้วย
ครับแล้วก็ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ลูกสาวคนเก่ง
นะครับก็สรุปว่าเราจะทำกับข้าวกินกันครับมื้อนี้ครับผมมื้อเย็นนี้ครับผม
อ่าให้ตบมือให้ก็ไม่ตบมือเล่นไม่เล่นด้วย
เราจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราคอยดูครับผมสวัสดีครับ
ต่อไปเก็บกันเลยครับ
หลังจากเรามาเลี้ยงวัวนะครับผมเราก็จะมา
อ่ามาครับเราก็จะไปเก็บ
ผักผลไม้นะครับตามป่าตามเขานะครับผมก็จะได้
ใส่หม้อแล้วก็ไปล้างนะครับผมแล้วก็
ผลไม้แล้วก็ผักนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับ
จะไปทำเมนูอาหารกันนะครับ
หลังจากเรากลับมาจากเลี้ยงวัวนะครับผม
วันนี้นะครับผม วันนี้ก็ประหยัดได้หลายบาทเลยนะครับผมวันนี้ครับผม
ก็เพื่อนๆครับก็
นะครับ บรรยากาศ ผักที่เราเก็บมานะครับผมว่ามันน่าทานสดๆใหม่ๆยังไงนะครับผมไปเลยครับเก็บใส่
ครับแล้วก็
ใส่หม้อนะครับทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผม
หน่อไม้ครับ
นี่ครับนี่ครับหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้หวานมากครับผมหน่อไม้หวานมาก
กะเพรา เราจะผัดกะเพรานี่ โหระพา
ผักต่างๆเราเก็บไปแล้วเราจะไปล้างแล้วเราก็จะ
นางรัก
ทำเป็นเมนูอาหารนะฮะ
มะเขือ
เพื่อนๆทุกคนมามามากินกันได้นะฮะ
กระเจี๊ยบ
ใครยังไม่ได้กินข้าวก็ ไม่มี อุปกรณ์ในการปรุงอาหารก็นี่เลยครับผัก
เห็นเราจะไปใส่กับ
ผักผลไม้ต่างๆนะฮะ
มะเขือ
พริกก็เก็บให้หมดนะครับพริกเก็บให้หมดครับพริกนี้อร่อยมากนะฮะ เสร็จไปแล้วเราก็ตามภาพฉายนะจ๊ะ โอเคสวัสดีครับ